สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายวันนี้นะครับ จะพาไปดูรถหรูสไตล์สปอร์ต BMW ห้าสองศูนย์ ดี M Sport ปี สองพันสิบหก จะน่าสนใจน่าซื้อขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปรถสวยๆนะครับ ผมอยากประชาสัมพันธ์นิดนึง ใครนะครับที่อยากขายรถอย่าลืมติดต่อเรานะครับ รถดีอยากขาย ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง เราจ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงนะ และเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปรถดีๆกันได้เลยนะครับ สำหรับรถที่ผมจะมานำเสนอเพื่อนๆในวันนี้นะครับ คือรถ BMW ห้าสองศูนย์ ดี M Sport ปี สองพันสิบหก กับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถรุ่นนี้นะครับ ตอนเปิดตัวเนี่ยราคาอยู่ที่ สามล้านหกแสน บาทเลย เรียกได้ว่าเป็นรถที่เป็นรถออกศูนย์ด้วยโฉม F สิบ ด้วย Minor Change และมาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport เรียกได้ว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับคนที่ได้รถคันนี้ไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆคัน เรามาดื่มด่ำกับดีไซน์สุดหรูสุดเท่ของรถคันนี้กันดีกว่านะครับ เริ่มที่กระจังหน้าเลย ไม่บอกก็รู้ว่ารถคันนี้คือรถ BMW แน่นอน เพิ่มเติมคือรถคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport สุดหรูทั้งคัน ตัวล้อแม็กเองเนี่ยก็เป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว M Sport ด้วย เป็นแบบล้อแม็กอลลอย ห้า ก้านคู่นะครับ ดูเข้ากับรถคันนี้สุดๆ แม้ว่ารถคันนี้จะผ่านมาแล้ว ห้า ปี แต่รถคันนี้ก็ดูไม่เก่าไม่แก่เลย ยังดูเท่ทันสมัยเสมอ รถคันนี้มาพร้อมกับไฟนะครับ ที่เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์เลนส์ เมื่อเรามองตรงที่ดวงไฟเนี่ยจะเป็นดวงไฟที่เป็น กลมๆนะฮะ เรียกว่า Corona Rings รถคันนี้ดีไซน์เนี่ยเป็นดีไซน์แบบสปอร์ต ถ้าเรียกได้ว่าคู่แข่งของเขาคือ Mercedes-Benz ที่เป็น เอ เอ็ม จี ของของคันนี้ก็คือตัวท็อปเหมือนกันนะครับ เป็นตัวท็อปที่เป็น M Sport แข่งกันอยู่นะ ตัวนี้ด้านไฟท้ายนะครับ จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ทำให้มันสวยงามไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือเวลากลางคืน ก็สวยทางนั้นนะสำหรับตัวรถ BMW คันนี้ และเขายังมาแน่นเอียดกับระบบเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี iDrive เทคโนโลยี Navigator การปรับนะครับ ด้านด้านตรงพวงมาลัยเนี่ยก็มี Paddle Shift มาให้ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตที่เป็น Multi Function มาพร้อมกับ Cruise Control เรียกได้ว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีครบครันและหรูหรามากๆ ดีไซน์เนี่ยด้านในภายในจะเป็นสีดำตัดสีเงินเมทัลลิก และมาพร้อมกับสีช็อกโกแลตสีดูเข้ากันมากๆนะครับสำหรับรถคันนี้ พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย multi function ที่สามารถควบคุมดูข้อมูลต่างๆของรถได้นะครับ จากตัวหน้าจอนะ และยังสามารถที่จะควบคุมความเร็วของรถด้วยระบบของ Cruise Control ได้ด้วย รถคันนี้มาพร้อมกับไมล์ที่วิ่งมาอยู่ที่ หนึ่งแส สามหมื่น กว่ากิโล แต่สภาพเนี่ยต้องบอกเลยว่าดูใหม่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นสภาพแอร์ปุ่มเปิมต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าทางเต็นท์นะฮะปรับสภาพมาให้ดูดีให้ดูสมบูรณ์มากที่สุดก่อนที่จะถึงมือของลูกค้า พร้อมกับตัว Certify ที่จะให้กับลูกค้าด้วยก็คือ Certify ตัวนี้คือเป็น Certify ที่รับรองโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างเด็ดขาด รถคันนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่ดูหรูหราดูสวยงามและเป็นรถมือสอง เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อกับผู้ประกอบการที่เชื่อถือได้มีแหล่งที่อยู่ที่แน่ชัด และประกอบการมาหลายปีนะครับ ซึ่งเต็นท์นี้ผ่านการ ที่เราดูมาแล้วอย่างดีโดยรถดีอยากขายนะ รถคันนี้นะครับภายนอกภายในเนี่ยดูสวยงามมากๆ เดี๋ยวเราไปดูสเปคของเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันดีกว่า รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี สี่ สูบ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบอินเตอร์คูลที่ทำให้สามารถรีดแรงม้าได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด รถคันนี้สามารถจุน้ำมันนะครับ ถังนะ หนึ่ง ถังเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ ลิตร เบรกของรถคันนี้ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรก ด้านหลังก็เป็นดิสเบรก ช่วงล่างการสั่นสะเทือนด้านหน้าจะเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ multi-link รถคันนี้อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ รถคันนี้คือรถ BMW ห้า สอง ศูนย์ ดี M Sport ปี สองพันสิบหก กับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถคันนี้ใครเครดิตดีฟรีดาวน์พร้อมกับชุดแต่งรอบคันล้อแม็กนะครับ ก็เป็นล้อแม็กที่เป็น M Sport เรียกได้ว่าดูครบๆสวยๆมากๆเลย ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเลย ใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง สำหรับวันนี้ผมอู่รถดีอยากขายขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ